สวัสดีครับผมบ่าวนุอุดรมาพ้อกันอีกแล้วครับมื้อนี้ได้มาวางการค้าขายอยู่
เลือกดูก่อนได้เลยนะ
โอซานเพียงเทคนะครับ
ก้อยอย่างนี้ก็ก้อยเอ้ยเนื้อ
ลูกค้าเข้ามาแล้ว พี่เด้อเนื้อลาบอยู่ทั้งพี่เด้อมาเบิ่งเด้อ เนื้อลาบอยู่ข้างหลังนะจ๊ะไม่ชอบลูกไหนดูนะจ๊ะ
ดูใหม่ดูใหม่
อืม
ดูใหม่ดูใหม่
ลูกไหนฮะโอ๊ยโอ๊ยระวังเด้อระวังเด้อ ผู้ว่าผมมัดไว้ ผมมัดไว้มัดไว้
พี่ไหนชุดลาบให้หนูเนี่ยนะพี่
เบิ่งจะเรียกมักแพ็กไหน
ตับที่ใส่ค่ะ
ตับอยู่พี่
นี่บ่โอ้
จะมักตับอย่างเดียวเลยบ่
บ่จ้ายัง
เลือดเอาบ่ มันครบเซต
เลือดฟรีแถมบ่
แถมครับผม
แถมเอาค่ะ
ได้แล้วตีขนมนั่น
ขนมได้แล้วค่ะพี่ขนม
ขนมได้แล้วขนมได้แล้ว ฮะ
สวยมากสวยสวย
ครับผมบ่ผิดหวังจักเทียดอกมาทั้งนี่ มาหากันนี่บ่ผิดหวังจักเทียบอกเลย มาหากันนี่บ่ผิดหวัง
เออชุดลาบอะได้แล้วเอาเนื้อเอาผ้าคีริ้วกับตับ5,000
ใส่ถุงขนมมันอยู่เลย ขนมอะไร
ไม่เนื้อเป็นแพ็คอย่างเมื่อวานนะ10,000แล้วก็ตับกับอันเนี้ยมือแล้วเขาแถมเลือดให้ เขาแถมให้
อันนี้20,000แล้วใช่ไหม20,000 30,000 30,000ใช่ละ นี่ใช่ละ
พี่เลือดหนูก็เอาจ้ะพริกอัน
บ่เป็นหยังครับใส่ได้ที่ที่เรา
แล้วพี่ขายไงจ๊ะมาเอาไปยายมันเฮีย
อันนี้ไหม เจ้ามากแบบไหน
นี่จะบาทคะ
ฮะอันนี้6,000ครับผม
นี่นะคะ
อ่ะซึ่งเป็นแพ็คแพ็คละ4อันนี้6,000ครับผมพี่น้องปอกไปเข้ามาไล่หมด
ขอบคุณค่ะ
โอ้แดดน้องแดดซองครับผมแดดซองครับเนี่ย
ไม่เอาค่ะพี่
อ่ะ เอาไอ้ขี้ตันครับผมของแดง ครับผม ครับพี่น้องเขา คันบ่พ่อมาเอาอยู่เทิงอีกเด้อ เฮ้ยเจ๊เอานี่ลงไปอีกหน่อยจ้ะเอา พอดีเอาออกไปแล้วก็ไปเสริมเพราะว่ามันเอาใส่เยอะบ่ได้ ใส่เยอะไม่ได้
เอาค่ะพี่ หนูซื้ออาหารกัน ขอบคุณค่ะ
หืม เมาเรียก อ๋อ ครับผม โอ้ยครับพี่น้องเฮา ซื้อกับข้าวกับน้ำผู้ใดก็ได้ หาเบิ่งเด้อครับเด้อพากันมาหาเบิ่งเด้อเปิดเบิ่งแดดส่องมันแดดส่องอยู่ช่วงนี้ พากันเปิดเบิ่งซะครับ แดด
ได้เนี่ยเสียบนี่มันเสียบ
แดดส่องร้ายขนาดช่วงนี้ ต้องลบแดดจังหน่อยครับผม แดด แดดครับผมน้องเฮามาซื้อกับข้าวกับน้ำกัน แดดส่องทั้งท้ายรถ ลอตเตอรี่ก็มีเด้อพากันเบิ่งลอตเตอรี่เด้อฟันดีบ่ ดูลอตเตอรี่นะจ๊ะ ก็
เอามาให้อ่าน
อันนี้ฮะอันนี้9,000ขาหมู ขาหมูนะจ๊ะขาหมู พี่นาทางนี้หน่อยจ้า
ปลาดุกตัวใหญ่ที่ไหน
ปลาดุกอยู่ทางหัวปลานิลนี่
ปลาดุกจากหัวปลา
นี่นี่นี่
ตัวนี้
เออ
แม่มตัวใหญ่
ฮะหาเบิ่ง
ก็บอกหมูไป
เอียนก็มี
เอียนครับมีปลาไหลหาเบิ่ง บ่เห็นหยังถามเบิ่งตัวน้อยก็มีเด้อตัวน้อยตัวใหญ่มีหลายอย่าง ถามเบิ่ง
อะไรก็มี
ตัวน้อยอยู่ฝั่งทางนี้ตัวกลางๆมัน เห็นบ่กลางๆมัน ซุ้มตัวกลางๆอยู่ฝั่งนี่ตัวใหญ่บ่มักติปลานิลใหญ่ๆนี่ ปลานิลใหญ่ๆบ่มักติ เออเนาะ อัน เนี่ยใหญ่ๆพากันมักมักอะไรฮะ
เรียนไปค่ะ
อยากอีหยังบอกเด้อ
กระเทียมจะได้ก็เหรอ
กระเทียมคู่หาครับผม
เอาคู่นึงจ้า
เอาคู่อย่างอื่นบ่หรือจะคู่กระเทียมเลย
กระเทียม กินกระเทียม
จ้ะ
กินแบบนี้สักคู่ไหม
อันไหนฮะ มันมีเขียวกับแดงเด้อ
เราขาวขวดจะบัน
เราขาว7,000
7,000
อ่ะ เราขาวนะจ๊ะ คันคันหวานๆก็แบบนี้แหละ <laughs> หาเบิ้งครับผมบ่เห็นนะหาเบิ้งเด้อแดดมันส่องอยู่
ที่ทานเนี่ย
ครับผมพี่น้องเฮามาอุดหนุนครับผมลายคือเก่า
บ่ผิดหวัง
บ่ผิด น่ารักคือเก่า
ติดไว้จะขาม
เห็นบ่
นะพี่เอ็ม
นี่แหละ
ติดไว้จะ
นี่แหละคนน่ารัก สู้ๆคนน่ารักครับผม
ติดไว้จะขามปีนะฮะ อุ้ย มื้อนี้เจ็บท้องเกือบตาย
<laughs>
กินกล้วยกุ้ง
ซุ้มนี่สามแพ็คหมื่นสามอย่างหมื่นข้างบนนี่นะสามอย่างหมื่นนะจ๊ะ รวมได้นะจ๊ะ
ยังนี่
หูหมู หูอยู่นี่หน้ากากอยู่พุ่น ขาอยู่นี่ <laughs>
แยกชิ้นส่วนอีก
อ๋อเพราะอะไรนี่
พากันมนเขามนเขาแล้วบ้างหัวเด้อต่ำทั้งเทิงพากันกลมๆจังหน่อยนี่เด้อ โมแมงดอกมันเสียนั่น มันจะชนหัว
มันไหลสดว่านี่
21 21 28 28 34 34 39 39,000
ได้งานกัน
ขอบคุณค่ะ
ยังไงเนี่ยคนที่เป็นหนี้ก็ไม่ดีอยู่ดีอะ
ตัวนึง
เจ้าหนี้ไม่ดีอ่ะ ลูกหนี้ไม่ดีอ่ะทุกคนอ่ะ
ขอบคุณค่ะ โอ้มันคือหมันเถอะเนาะอันมันคือหมันเถอะเนาะ
ว่าจักอันบ้อน
นี่ครับคนหมัน
บ่ว่าสิซื้อดอก
สี่ห้า สี่ห้านะ
ฝันว่ามีคนมาขายเฮียนให้
โอ้
แล้วก็บ่ได้คิดว่าสิออกนำกันจะเลยนะฝันว่ามีคนมาขายเฮียนให้หลังละ 450,000ว่าซั่น
ได้จักบาท
เออ
ไอ้ทองบาท
ได้ทองบาทหนึ่งครับผมงวดว่าหัน
แล้วก็บ่เล่นเลขเด้บ่เล่นเลขอันนั้นเลยเด้
ซื้อตัวเดียว
เออบางเด้อบางเด้อลายงามบ่ลายโซ่ครับผม
ตัวเดียวกูโลบ่ แม่มันนี่ล่ะ
โอ้งามงามงาม
รอบนี้ฝันไป
ว่าเป็นเลขเป็นไส้
ฝันไป
ถูกสองงวดติดละติ
มันนะบอกกันเด้อสมซื้ออีหลีเนาะเพิ่นเนาะ
ไม่ได้เยอะ
คุณแม่รวย คุณแม่รวยก็ถูกหวยจริงๆนะจ๊ะ
ฝันนั่น ว่าไม่ข่อยซื้อหน่อยตัวข่อยซื้อหลายตัว
ร้อนไง
ป้าเลขคือสวยแน่
อากาศร้อนไม่ไหว
จัดตัวจัดตัว
เอาจับเบิ้งเอา
อืม
เอาคนมัน คนมัน
ให้ได้เพิ่งพาบารมีอาศัยน้ำเนียนตัว
กูก็ตามที่ว่าจะมันก็บ่ได้อิหยังได้แค่ค่านั่น ได้แค่ค่าเลข
ได้แต่ค่าเด็กแล้วตัว
คือไม่ดีนี่ก็เราล่ะ
แต่มันบ่ถึงตัวมันสิหนาว
ถ้าถึงนักๆมันไปเที่ยวที่เดียว
กับมันบ่ถึงแล้วมันสิหนาวมัน มีต้มเด็กอาเด็ก
22,000 จ้ะจอย
ค่าจูค่าเลขอย่างเดียวแล้วเสียตัวที่ว่าถึงตัวที่ว่าเล่นหลายล่ะออก
รอบหน้าก็ลองเบิ่งตัว
โอ้ยจะสิร้องมันตัวไหน ถ้าฝันได้เลขฝันนั่นแค่ฝันไปเนิ่นๆดีเลยดีกว่า
ดูขออีกทีฟัง
เดี๋ยวนี้บ่ฝัน
ผม
ไปก็ได้เด้อ
ค่ะ
เรื่องกับข้าวกับน้ำเฮาคือเก่าครับผม น้องเฮา มาเยี่ยมมาเยียนหากันคือเก่าหาเบิ่งอะไรแซ่บๆ
เอาเบียร์นะครับ เบียร์กระป๋องหนึ่ง
นี่ครับผมเดี๋ยวสิพาไปสอบสัมภาษณ์อีกแป๊บนึง
เห็นบ่ ป๋องกี่บาท
2,000
2,000จ้ะ
เย็นเย็น
ครับ ให้เกินแน่ก็บ่เนาะ เงือดหลาย
<laughs> พอจะได้แถมนิดตีอ่ะ
ชื่อโพดติ
นี่ครับเบิ่งเดี๋ยวอย่าฟ้าวจะส่งฟ้าเราไปพักกัน
อันต้องเฝ้าอยู่
สอบ ถามพี่น้องเฮาซะก่อนเป็นจังไดพากันมาอยู่โดนละติมาบ้านมาเฮ็ดการเฮ็ดงาน
มาอยู่ 2 ปีละจ้า
มาอยู่ 2 ปีแล้วครับผม
พอยังไงบอก
อยู่ทางใดก็บ้านซองอยู่ทางใดครับ
อยู่อุบลค่ะ
สาวอุบลอำเภอหยังน้อ
อำเภอศรีเมืองใหม
อำเภอศรีเมืองใหม่น้อเอาร่ำรวยเบิดทุกคนแล้วเนาะ
่ ร่ำรวยร่ำรวยจ้าสาธุ
เออมาเฮามาอุดหนุนกันครับผม รถไทยเฮาคือเก่าครับผมเลิกการเลิกงานเอาขาย่างกันเนี่ยขาย่างขาย่างจอย โอ้ยโอ้ยโอ้ยนั่นทันตัว ครับผมขับขี่ระวังพักกันระวัง ดูแลสุขภาพเฮา น้องมาผู้ไปผู้มาครับผม น้องเฮามาเยี่ยมมาเยี่ยนคือเก่า <coughs> ไปบ่าวนุสิพาไปเบิ่งเฮาเบิ่งสวนครับผม พูน อันนี้ครับผม บ่าวนุสิพาไปเบิ่งเฮาเบิ่งสวน เบิ่งสวนเพิ่นเฮ็ดสวนหยังน้อสวนบักพริกบ่น้ออยู่นี่น้อ ดูสวนพริกครับผมดูสวนพริก โอ้ครับผม นี่ครับเฮ็ดหัวเฮ็ดสวน ก็ระบบเดินน้ำอย่างดิบอย่างดีพอเลยนี่ ระบบน้ำหยด อันนี้สวนบักพริกครับผม ระบบน้ำหยดอย่างดีโอ้สวนมะเขือเล่นอยู่ทั้งข้าง สวนมะเขือเทศอยู่ทั้งข้าง สาวสวยสาวสาของเฮาครับ อีกคนนึงครับผม มาแล้วไปแล้ว ครับมักตัวใดครับทักหาบ่าวนุได้ครับผม นี่ครับตัวเอกของเรื่องมื้อนี้นางเอก
หนีได้หนีไปไกลๆ
<laughs> นางเอกมื้อนี้นางเอกของเรื่องมื้อนี้มาเบิ่งดูนี่เบิ่งลอตเตอรี่ดูนี่เร็ว
สั่งเราได้ล่ะ
สั่งเลย
ๆโอ้สั่งเรียบร้อยแล้ว
สั่งแต่หนีหอดเวลามันสิบอกจะเทีย
ปัดโธ่มันโพดมาโพแท้ เบิ่งครับ นานุสิพาเบิ่งลอตเตอรี่ครับผมผู้ใดมักตัวใด
เลื่อนนะ
ผู้ใดมักตัวใดครับผม มีประวัติแล้วเด้อ
ประวัติไม่ดีบ่
รถไทยบ่าวนูนี่หลายรอบแล้วเด้30 ล้านกระโดดมาแล้ว18 ล้านโดนมาแล้ว
นี่แหละเอาก็เลขรถทะเบียน เอ้ยว่าจะอมแหงคุณๆอยู่เสร็จ
ยังไม่เข้า
ชะอมแห้งยังไม่ได้เข้าอยู่
เอา
ชะอมแห้งยังไม่เข้าค่ะ ต้องรออีกสักพักหนึ่ง
คือว่าไปเบิ่งในอยู่หนังซ่าเขาปลูกไหม ขายดีเหรอ
นี่ครับผม นี่ครับผมปั๊บป๋าเฮาครับผม นี่แหละครับ นี่ก็ตัวเอกของเรื่องครับผมนี่ นี่ก็ตัวเอกของเรื่องครับผม นี่แหละครับงานหัวงานสวนนั่นบ้ากันเบิ้ง ตัวเอกของเรื่องครับผมยกมือดู โอ้โอ้ นี่ครับตัวนางเอกของเรื่องมานี่ครับผมพี่เล็กครับผม
ผักเนาะ
งบหลาย
ไปเฮ็ดทางไหนมานี่
สุ่มหา
อ๋อ
ฉีดยา
ไปฉีดยา
ไปฉีดยาบักแตง
ฉีดยาบักแตง โอ้นี่ครับผม การงานเขากับจังซี่ละเลิกการเลิกงานต้องมีมอไซค์ครับอันนี้ก็นางเอกครับนางเอกของเรื่องอีกคนหนึ่งคือกัน
ค่ะ ตรงนี้ตัว เดี๋ยวกันน้อง
เออ <laughs> ถอดหมวกกันน็อกซะก่อนมันร้อน อืม อ่า
ไล่แต่
มันแดด
เนื้อสดเด้
ฮะเนื้อสดอยู่ทางนี้ค่ะ เนื้อสดอยู่โซนนี้มันแดดนะจ๊ะ มาอยู่ทางพี่มาเบิ่งเด้องามๆทั้งนั้นเด้อมาทันก็ได้ทันเด้อนี่เด้อ มื้อนี้ได้เนี่ยมาบ่ทันได้เต็มอิ่มปานใดครับมื้อนี้ ปกติได้มาเต็มโฟมเต็มกล่องนี่ดิมื้อนี้ได้หน่อยถือว่าได้หน่อยเด้อมื้อนี้
แม่สิเอาเนื้อไปเอียดมันนี่
เออพากันหาเบิ่งครับผม นี่นะพี่น้องเฮามากันจังซี่ล่ะบ่ขาดสายจักเที่ย
ไม่ฉีดแล้วแม่
การอยากการกินเฮา หาเบิ่ง เลขตัวดีเอียงงวดดิบอกแหน่
มีไปไกลเรื่องหาล้านกว่า จนหูมันเอาขึ้นไป
<laughs> หัวอกเดียวกันบ่
หัวอกเดียวกัน ไรมากเขาเอาขึ้นไปเลย
<laughs> มามันมาบ่มาซื่อๆนี่มันเกียร์พี่เกียร์น้องขึ้นไปพร้อมแล้ว <laughs>
แม่น พี่หัวน้องขึ้นไป
โอ้พากันซื้อเลขซื้อเบอร์ครับผมธรรมดาละ โชคครับโชคลาภธรรมดา
ไปหลับ
ตัวได้ตัวบ่มือหมานก็ดีใจ มือเขาเอาขึ้นไปก็น่าเศร้าครับผม เป็นเรื่องปกติ เสี่ยงโชค อยากถือ18 ล้านคือเขาอะนะเนาะโอ้คือสิเฮ็ดจังไดล่ะเฮ้ยชีวิตเฮาสิอยู่จังไดล่ะเฮ้ย18 ล้านนี่ให้ว่า จักสินอนหลับบ่หลับ
เวลามากี่ปีละนะมาเนี่ย
ยายลำนี่ยานได้จองตั๋วมีบ้านด่วนอยู่ตัวถึง18 ล้านนี่
โอ้ ไปบ่ได้มีเงินจักบาทดอกยายมีบาทสองบาท
<laughs>
ข่อยบ่ได้ดอกข่อยมาหาข่อยบ่ได้มาหาเก็บข่อยมาหากิน
หัวอกเดียวกันเจ้ากับข่อย
ข่อยมาหาอยู่หากินเด้
หัวอกเดียวกันครับผม หาเงินธรรมดาละ ครับผมไอ้
มาหนอนหน้าหนอนเนาะ
นี่ครับไอ้ซ้ายอีกคนหนึ่งครับผม
เรียนซะเรียนซะลูก
หนุ่มหล่อสุดหล่อของเฮาครับผม
จะได้มีน้ำ จะได้มีน้ำนี่มีน้ำนี่กินฮอดเปียกมันเหรอ
บ้านอยู่ทางไหนก็ไอ้
อยู่เชียงราย
อยู่เชียงราย
พญาเมงลายพญาเมงลาย
อยู่พญาเมืองไร
มาได้จักปีแล้วครับนี่
โอ้บ่ ได้มาปีกว่าๆนี่ล่ะ
โอ้เงินค้ำหลายแล้วเนาะ
โอ้มันก็หลายอยู่นั่นล่ะเมียหลายก็สิ
เงินคำกำแก้ว
<laughs> หนุ่มโสดครับผม ช่วงนี้โสดครับผม ช่วงนี้
ช่วงนี้
อ้ายชาย
โสดแต่บ่โสดไหม
ธรรมดาละ ซุมื้อนี้คันเฮาหา
โสด
นั่นล่ะมันยากเด้ซุมื้อนี้ หาคนจริงใจครับผม
สิหาคนอยู่ไหม
ความรักมันก็มีแค่แต่ในนิยายครับผม เฮาก็ต้องมีเงินมีคำไปนำแน่ แม่นบ่อ้าย
ผู้ใดสิมาใส่กันอันนี้บ่
ต้องมีเงินมีคำไปนำแน่ ฮักกันแพงกันดูแลกันไปครับผม
ครับ เดี๋ยวนี้
ปลาดุกหมดหรือยังที่ซื้อไป
หาเบิ่ง อย่างแรกนะเบิ่งกับแกล้มซะก่อน ต่อไปค่อยเบิ่งกับข้าว
แกล้มอย่างเดียว
หนุ่มโสดนั่น
มีแต่กับแกล้ม
<laughs> มีแต่กับแกล้ม
อันนี้ไปใส่แกงนอผม
แม่นอยู่ ไปเก็บมา ไปหามา ไปหน่อไม้สด เอ้ย หน่อไม้
โอ้ย เขาให้สองหาง หางใหญ่เลย
โอ้
มันสิเป็นหยัง
ผู้สาวทางไหนเนาะ เอาให้นี่เนาะ
ตะเด็ดเอาแจ่น้ำไว้ก่อน ก่อนจะแกงเนาะ ถ้ามันหลายวัน
ถ้าอยู่มันบ่คืนขมคือจังบ้านเฮาหน่อไม้อันนี้
เออ หน่อไม้บ้านเฮาคืนเดียวก็หืนแล้ว
หน่อไม้ซุมนี้มันเป็น
สาม
จ้า จ้า สามแพ็ค
สามอย่างห้าครับผม รวมเลย
ผักละเก็บเอาเนื้อปลูกไว้ในพุ้น
ครับหน้ากาก
ครับผม มื้อนี้ครับ สาวๆ มาซื้อของ เอาเส้นหมี่แบบใด เอาจังห่อ คู่ละ 3,000 แพ็ค 6,000
เอา 6,000 เลยจ้ะ
เอายกแพ็คเลยเนาะ
เอา มี เออ เอาคู่ก็ได้จ้ะ
คู่มันบ่ได้แถมเด้ คันยกแพ็คได้แถมเด้
โอ้ย เอาคู่ละ เอาคู่นั่นล่ะ
เอาคู่เดียวนะ เอ้ย น่ารัก
บาทก็จ้ะ
3,000 จ้า เอาอย่างเดียววะ
แม่นค่ะ
เดี๋ยวเอาใส่ถุงเลย ใส่ถุงเลย
นี่แก้วมันสิจุนี่
ยูทูบนี่นี่ ยูทูบเบอร์นี่นี่ ผู้สาวครับ ผู้สาว น่ารักบ่ครับ
ยูทูบเบอร์
น่ารักบ่ เป็นจังได พากันร่ำรวยหรือยัง
น้ำอยู่
เออ พากันร่ำรวยหรือยัง
ร่ำรวยแล้วจ้ะ
ขยัน
ร่ำรวยแล้ว ขยัน ของสิกลับบ้านไปแล้วล่ะค่ะ
<laughs> สู้ๆ เด้อ
บ๊ายบายค่ะ
<laughs> นี่นะครับผม ชีวิต <coughs> คนมาเกาหลีก็ม่วนกัน หากันกินกันไป หยอกล้อกันไป ให้กำลังใจกันไป
สีแดงอยู่จักอันนี้
ไปผู้มาม่วนครับผม สนุกสนานเฮฮาผู้ไปผู้มา ผู้ไปแล้วก็ผู้มาผู้มาแล้วก็ผู้ไปอยู่จังซี่ล่ะ อยู่ในฮั้วในสวนครับผม คนไทยเฮาหลายหลายพอสมควร ผู้ใดพ้อพี่พ้อน้องก็ซักสอบถามกันนะครับเด้อ สอบถามกับบ่าวนุได้ สอบถามบ่าวนุได้ผู้ใดเห็นพี่เห็นน้อง โอ้ยแม่นละติพี่น้องเด้พัน ว่าสันทักมาถามบ่าวนุบ่าวนุสิพาไปเบิ่ง พี่น้องเฮาอีกหลายคนไทยที่มาใช้แรงงานในเกาหลีมื้อนี้ หลายคักครับผม เอาค่อยเบิ่งเป็นช็อตๆไปมื้อเอานุกะสิ ลาซะก่อนช็อตนี้เพราะว่าคลิปนี้มันอาจสิโดนแน่ เดี๋ยวค่อยเบิ่งอีกคลิปหน้า ครับผมเบิ่งไปเรื่อยๆสวัสดีครับ